นี่ครับเป็นจังหวะแรกของเกมที่ยังไม่ถึงนาทีเลยครับคือเรามีโอกาสแต่สามสิบวินาทีแรกครับจังหวะลุยขึ้นมาของบดินทร์ให้ลูกนี้ครับท้ายได้ไปแฮนด์สุภโชคแต่หลังจากนั้นครับไทยตัดบอลได้แล้วก็เป็นชนาธิปครับซัดลูกนี้ครับสองนาทีแรก หนึ่งศูนย์ คืออินโดนีเซียเนี่ยไปเสียบอลง่ายๆนะครับในช่วงต้นเกม
โดนทีมไทยเพรสขึ้นไปพอดีนะครับ
แล้วฟิลิปโรเลอร์เนี่ย วันนี้มั่นใจเหลือเกินครับดูครับ ไปดื้อๆครับสองคนเอาไม่อยู่ พอได้ประตูแล้วก็ยังเป็นทีมชาติไทยที่ ยังบุกต่อเนื่องดูครับจังหวะธีรศิลป์ครับให้มา พลิกสวยมากครับสุภโชคจังหวะนี้ แล้วนี่ครับบดินทร์โอ้โหไม่จับครับฮาร์ฟเลยได้
ต้องชมอัสนาวีเบอร์สิบสี่กัปตันทีมก็มาถอยไปช่วย
สวยเลยครับแล้วซ้ายตักมาแล้ว คือ ขุบไปตรงนั้นพอดีครับคือปัดไม่โดนแล้วนะครับซ้ำของเอเลสตอเลาะก็ข้ามคานออกไปแต่อินโดนีเซียก็มีโอกาสเหมือนกันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของพวกเขาเลยครับ จังหวะที่เลยมาถึงเดวังก้าครับอู้แล้วเขารีบไปหน่อยครับไม่ยอมจับก่อน
ค่อนข้างมั่นใจในการยิงเพราะเขาถนัดซ้ายอยู่แล้วครับคิดว่าน่าจะชัวร์
ครับ แต่ดูความ คล่องของสุภโชคครับให้มาบดินทร์ซัดลูกนี้ครับยังติดเซฟของนาเดโอท้ายครึ่งแรกครับก็ ทำให้ครึ่งแรกเรายังนำอยู่แค่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ นี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายในช่วงครึ่งแรกเลยครับ นี่ครับสถิตินี่โอ้โหเราครองบอล เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอินโดนีเซีย ยี่สิบแปด โอกาสยิงเราเนี่ยแปดครั้ง เข้ากรอบสามนะครับ
ชมกันต่อนะครับ ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับรอบชิงชนะเลิศในนัดแรกครึ่งแรกไทยนำ หนึ่งศูนย์ แหม่และอินโดนีเซีย <laughs> ผู้เล่นอินโดนีเซียรีบเลยครับว่าธีรศิลป์เขี่ยบอลเปิดเกมครึ่งหลังซ้ายมีธีรศิลป์ ดูจังหวะเติมขึ้นมางัดลูกนี้
เก้าธีรศิลป์ให้ มหาจะให้เบาน้ำหนักไปขาดไปนิดนึงครับ
พิตวัฒน์สวยครับ สุภโชคมีพื้นที่ครับสุภโชคยิงทันทีครับโอ้โหลูกนี้
จังหวะวิ่งตามหลังสุภโชคมาครับฟิลิปโรเลอร์ นี่ครับมีฟิลิปโรเลอร์วิ่งขนาบขึ้นมาแล้วครับโอ้โหนี่ถ้า
ลุยต่อครับปกเก้าจ่ายทะลุช่องสวยมากครับเอาละครับทีมไทยสวนกลับขึ้นมาสุภโชคจี้เข้าไปสุภโชคล็อกสวยสุภโชคลูกนี้ คืนไหม ชนาธิปครับเป็นชนาธิปครับ
โอ้โห
สองศูนย์ครับ
โต้จังหวะเดียวเลยครับปกเกล้าให้มา แล้วจุดเริ่มก็เหมือนชนาธิปจะให้สุภโชคนะครับนี่ครับแล้วลุยขึ้นมาล็อกทีนึงแล้ว
ครับ
คือเห็นมีสามคนแล้วคืนมาแล้วดูชนาธิปยิงโอ้โหครับแล้วก็ยิงไปตรงนั้นพอดี
ครับ วางเท้ายิงเลยครับมา
โอ้โห ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ โอ้โหอินโดนีเซียคือเจอผู้เล่นทีมชาติไทยที่ คล่องนะครับ
ครับอีกทีเด็ดหนึ่งของทีมไทยเราในชุดนี้ครับลูกสวนกลับเราทำกันแม่นสามสี่
ครับ คือ
จังหวะ
เท้าสู่เท้าเราแม่นมากนะครับ
อ่าครับ จะจะแย่งดาวซันโวกับธีรศิลป์อยู่แล้วตอนนี้ สี่ลูกแล้วนะครับ
สี่ประตูเท่ากันครับสี่ประตูครับ ชนาทิพย์ขึ้นมาเทียบกับธีรศิลป์กับสุภชัยแต่อินโดนีเซียขึ้นมาจังหวะนี้ ดูครับทางซ้ายเปิดหักเข้ามาแล้วยิงโอ้โห มีมาแล้วเขาให้อ๋อ
ล้ำแล้วครับ
ล้ำครับ
ฟานจาย่า คือพิธีวัฒน์
อานะครับสุภโชคจะเล่นกับสุภชัยครับ
ครับ คือพิธีวัฒน์เองก็เล่นมาต่อเนื่องนะครับ การ ทำให้นะเอาแล้วครับมีโอกาสกัมพูชาทางซ้ายนี่ครับแปรลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหกิบรัต เสียต้องระวังครับบอลก็เซตกันได้ดี
โอ้โหน่าจะเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดอีกหนึ่งครั้งของอินโดนีเซีย กับโบย่าให้ลุยสวยเลยครับมาแต่ยิง ไม่หนีตัวของศิวลักษณ์ครับ ยืนตำแหน่งได้ดีครับและเซฟไว้ได้ครับ
อืม อาทุมอาทุมลุยเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหวิธานไม่ผ่านครับจะเลี้ยงหลบสามคนตามช่องคณาทิพย์ฝากไปแม่นจริงๆสวยมากครับฟิลิปโรเลอร์เติมขึ้นมาข้างในมีว่างอยู่
อือหือ
ปล่อยไหลครับ ยิงลูกนี้
โอ้โห
โอ้ยสุดยอดครับ
โอ้โหแล้วสุภโชคยิงนี่คือพุ่งไม่ถึงอยู่แล้วครับโอ้ยิงได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วคือเป็นการประสานงานที่ต้องบอกว่ารู้ใจกันเลยนะครับมีขับแปะมา
สุปโชคครับ โอ้โหแม่วันนี้ ครับ
แล้วโรเลอร์แล้วดูข้ามหลอกครับ ยิงกับบอลกระดอนพื้น ข้ามมือของนาเดโอครับดูครับ
เขาเห็นแล้วครับคือสุภโชค
แล้วพุ่งไม่ถึงอยู่แล้วที่เข้าไป ข้ามหลอกให้ครับ โอ้โหแล้ว
คลึงบอลแรกก่อนนะครับแล้วแต่งทัวร์นาเมนต์ที่ก็ลงเล่นนี่ก็คือโดดเด่นนะครับสำหรับ
ครับ
ทางด้านสุภโชคสารชาติ
อืมโอ้ประตูนี้ต้องบอกว่าทำให้เกมนัดชิงชนะเลิศเนี่ยดูจะเหนื่อยมากสำหรับอินโดนีเซียแล้วครับ
อืม ครับ ครับ เล่นกับบดินทร์ครับปกเก้ามานิดเดียวเกี่ยวไม่ติดครับผู้สินเป่าแล้วครับโดนเตะเอาแล้วครับมีฟรีคิกทิซองโด
อือ
ทิซองโดยิงลูกนี้โอ้โหแม่
โอ้โห ไม่ตรงครับ ดูครับยิง อือหือ
ให้ได้ครับจังหวะลื่น ไม่ได้ครับแย่เท้าง่ายๆเลยครับโอ้โหดักกฤษดาครับ
เอาแล้วครับ โอมาโนจะส่งกวินลงมาครับ มาแล้วครับกวินธรรมสัจจานันท์ครับกำลังจะถูกส่งลงสนามเป็น นัดแรกนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ก็นะครับก่อนที่ทัวร์นัดชิงจะเริ่มนะครับ
ใช่ครับ
บินกลับมาช่วงแล้วนะครับ
ครับ
กองเชียร์เราปรบมือให้นะครับที่สิงคโปร์ครับสมัยที่โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นโค้ชนะครับมาแล้วก็พักชนาธิปเลยครับ
อืม ก็
โอ้ยระวังต้องระวังต้องระวังครับมานี่
โอ้โห จังหวะเข้าลูกนี้เข้าอันตรายครับเดดิกครับ โอ้โหเข้าหนีบมาเลยครับ
โอ้ แม่ นะครับไม่ไม่เปิดพลิกหลบโดนเลยครับ
นี่ครับ เห็นแล้วนะครับธิติพันธ์
ฮาซาวีจ่ายช่อง อ้าว อ่ายังไงครับจะจะโดนเหลืองหรือเปล่านั่นแหละครับ
พุ่งล้มหรือเปล่าครับ แล้วเขาเบรกแล้วนะครับ
ครับหยุดแล้วว่าน่าโดนเหลืองแทน
ชัดเจนครับ ดูครับวิ่งสอดวิ่งสอดมาทำได้ดีแล้วครับแต่ แหมไปง่ายไปหน่อยก็วินก็เก๋าครับ ออกมาบีบบีบมุมเฉยๆครับ
ครับ โดนไปหน่อยครับมาเราเร่งไปเอาไปตำฟ้าเราจะโดนเหลืองเอาครับ มา
ก็ยอมเลยครับยอมเลยมอบตัวเลยครับทริสตองโด
เปิดเข้ามาในเขตโทษมงออกไม่ได้ครับวันสองเป็นของอินโดนีเซีย แม่แต่ว่าทีมไทยปั๊มจังหวะนี้ให้กับสุภชัยเกือบหลุดครับทางด้านวรชิตมงได้ครับทีมไทยเอาครับได้โอกาสแจงทะลุช่องจังหวะนี้ลูกสี่มาไหมเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดครับ
เรียบร้อยครับโอ้โห ชาติไทย หลายครั้งครับไม่ได้จนสุดท้ายนี่ครับโอ้โหบอลตามช่องสวยจริงๆครับ ดูครับ คืออินโดนีเซียไปเล่นแล้วผิดพลาดกันเองนะครับโอ้แล้วแทงทะลุช่องตรงนี้แล้วยิงแบบที่ต้องบอกนาริโอเลยครับ
ครับ
ทิติพันธ์เลยครับที่ดักไว้ได้แล้ววรชิตให้
โอ้โห แอสซิสต์งดงามยิงก็ยอดเยี่ยม
โอ้โห ถึง
สกัดกันไม่ขาดแล้วไทยดักเอาไว้ได้โอ้โห ปั่นเข้าไปครับบดินทร์ครับสมบูรณ์แบบในเกมนี้เพราะว่าเล่นค่อนข้างดีมากจบมาโนโพกิ้งครับมาโนโพกิ้ง
<laughs> ดู action ครับ
ครับตอนนี้ลูกสี่นะฮะลูกสี่นี่มันมันหมายถึงความมั่นใจในการยังมีโอกาสนะครับจะได้ลุ้นเพิ่มไหมอ้าววรชิตยิง
โอ้โห ใช่ครับ อือหือ
ทุบออกมาลิโดเตะทิ้งออกไปน่าจะให้แล้วจะไปเองสุภชัยยิงเบาไปหน่อยครับตรงนี้แหม ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับนัดชิงชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับนัดแรกที่ชนะอินโดนีเซีย สี่ต่อศูนย์ ครับ
ครับผาลาครับนี่ครับ ลูกแรกครับชนาธิปสงกระสินยิงตั้งแต่สองนาทีแรกเลยครับ ครับดูครับลูกที่สองครับชนาธิปเริ่มให้สุภโชคแล้วดูสุภโชคครับ
ครับ
แปะคืนกลับมาชนาธิปยิงลูกนี้ครับสอง
มีโอกาสจะได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางด้านสุภโชคสารชาตินะครับนี่สถิติครับ
ครับ